ก็กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ
ก็อยู่กับช่องต้อมเอ๋ยใจเย็นนะครับ
ก็อยู่กับช่องนอนัทเฮลโบรหกล้อซิ่งครับ นี่ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับ
เลิกงานแล้วครับ
เลิกงานเช็ครถครับ แดดอ่อนๆครับนี่
ดวงอาทิตย์ขึ้นผิดฝั่งเอ้ยลงผิดฝั่งครับ
มันลงผิดฝั่ง
ดวงอาทิตย์มันร้อน
นี่ก็พี่ต้อมเราก็กำลังอัดจระบีอยู่นะครับ
อาจจะบี
เอาเขาเขาเขาก็พูดอย่างงี้ตัวเขาพูดยังไงนะ
ฮะ ก็อาจจะบี
อืม เนี่ยกำลังขยันเลยครับ เดี๋ยวค่ำๆก็จะพากันไปอาบน้ำครับ อะไร
วันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยครับ ทำไมต้องพึ่งกำลังขยัน
ฮะ ก็กำลังขยันไงตอนนี้ พอค่ำกว่านี้ก็
หกโมงเย็นแล้วเนาะเลิกงานแล้วเนาะ
พี่ก็ดูแดดวะนี่ใช่ไหม
หกโมงเย็นแดดลม
แดดอ่อนๆนะครับ
ลมลมตก
แรงคลังอัดให้ผมด้วย
อืม
ของผมไม่มีอันนี้เลย เดี๋ยวให้ธงมาช่วยถอดไฟออกอัน นี่ครับจะถอดไฟราวนี้ออกครับ ว่ามันสั่นแรงครับ มัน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 หนักด้วย
มันไม่ได้ถอนครับ ต้องบอกสเกวุฒแล้วให้ชื่อมาถอนแล้วมันหายสั่น
นี่ก็เย็นแล้วนี่สงสัยไม่เข้ามาหรอกมั้ง <laughs>
เอ้ย
พี่มุดไปข้างล่างเลยเข้าไปข้างล่างเลย
พูดทำไมทำไมแบบนี้มีสองที่
ฮะ
วิธีอัดสองที่นี่
หมดแล้วนี่ อันนี้อะไรห้อยอะไรไว้ ฮะ
ไหน
นี่เหมือนไอ้ที่เปิดฝาถังเลย
จริง
ขณะนี้ก็เหลือแค่น็อตตัวเดียวนะครับข้างนี้ก็ขาดหมดแล้วครับ นี่ก็เป็น ยางฮัดครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ หลุดหมดแล้วครับ เหลือเฮ้ยอันนี้ก็ขาดแล้วเดี๋ยวพี่ แต่ว่ายังไม่หลุดเฉยๆเนี่ย ตอนแรกมันขาดแค่ตัวนี้ แต่อันนี้ลามมาถึงนี่แล้วเนี่ย เอาไว้เนี่ยผมว่าร่วงเอา ถ้าเราเอาไว้แบบเนี้ย นะครับ ไฟชั้นที่สองนะครับ ถอดไว้ มิชลินนี่ใช้บวชนานหัวโล้นหมดแล้ว เอาหัวลงไปหน่อยจะได้เอากุญแจ
เอาลงมา
โอ้เอาลงไงไว้รถพี่หัว
เอ๊ะพับเด็ดมันกันลงเองเลย
มันมีหนีบผมเหรอ
นี่ก็
โอ้ช่วยยกเพลิงอันใจได้ อ่ะเรือ เออวะ หัวอื่นทำไมเอาลงง่ายเลยนะ
มันแข็งคือตั้งไป
เนี่ยขโมยกุญแจเขาด้วยครับ
เอากุญแจเลื่อนตัวใหญ่พี่ด้วยนะ
เดี๋ยว เอาออกยากแถวเรา ออกไปทั้งถาดนี่แหละ นี่ครับเครื่องมือครับ อันนี้อันนี้ไม่มีเครื่องมือหรอกครับเจ้ายักษ์ มีถุงยางไหมเนาะ
ต้องเปิดถังน้ำมันให้หายเลยกัน
เฮ้ยถุงยางพี่เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า
ยังอยู่ในเก๊ะ
ใช่ไหม
ยังไงไม่ต้องบอกเขาอีก
มีจริงนี่
กุญแจเลื่อนนั้นใส่เปิดได้ไหมว่ากุญแจเลื่อนใหญ่สุดนะ
ได้
คิดว่าหมุนได้อยู่นะ
ได้ไหม
มีน็อตอยู่อันหนึ่ง
เดี๋ยวไปข้างหน้าดู
เฮ้ยสิบสี่เป๊ะเลยพี่
ทำไงวะมันกระตุ้นเลย มันหา มันหาดิบให้มันกระตุ้นก็ค่อยหา
สุดแล้วมันเอียงสุด
มีอะไรเขาได้นะใหญ่สุดแค่นี้
กัดเลย
อืม
นี่มันไม่ได้หมุนแน่นเลย
ไป
เป็นชูไม่มีว่ากุญแจเลื่อนตัวใหญ่พี่อามมา
ไม่มีหรอกมีเท่ากันเลย
กัดไป
เนี่ยนี่ที่ว่าพี่ใหญ่สุดแล้วเลย
น็อตหนึ่งตัวครับหลุดไปแล้ว
กัดเลยตัว
นี่เอาเด็กบนรถเอาแป๊บนะสกัดสกัดแค่ตรงมุมกดหมุนออก
เมื่อนี่เอาจุยดอยฉันไอ้ตุ่นอ่ะ อ๋อนี่น่ามุนมันมุนหมดเลยวะ
ถ้าบะมูลไปแล้ว
เต้นี่ไม่มีอันนี้นู่น นี่นี่เนี่ยตรง มุนนี่
เจอตรงนี้มันจะบะกันมา
เออน้ำบะยนะดันมาเลย
เด็กแสดงมาเห็น
เนี่ยมุนเนี่ยไอ้กระปุ เอ้า
ดอกปลักยังไง
มุนอันนี้มุยไหนฮะ
ปลัก
ตีนู่นปลักดอกตัว เอ็งเอ็งเนี่ยดอกเอ็งเนี่ยอันนี้ทุ อันช่วยจับ อันเนี่ยถ่ายคลิป
นมหน้า
นี่แค่น้องซะอันได้มันดอล เฮ้ยน็อตมุย
วิ่งตามไปหน่อย
วิลน่าตัวกี่เชื่อมเด้อ
มานี่นะ
เออเตะลือนะ เอออันนู้นให้ เออ
เขาจำไม่ยึดมาผมเยอะเลย
มือใกล้เอาเยอะไอ้ดอกนี่เจ๋ง ก็ไปเกิดปีเดิน
วิ่งตามป่ะ
เอ้
ทำไมเหมือนกัน
แน่นะเคาะถุยก็กี่เชื่อมตุเนาะ
ขายขาย
ไปหมด อืมเด็กนี่ก็เด็กจับกระจกซื่อๆเด้อ
เพื่อนเราเรียกตบจ้ะ
เละเต้มเคยยืดบ่นี่ มึงไม่เห็นยืดเหรอ
เดี๋ยววิ่งตาม
งูงู อะไรเนี่ย ดอก
โอ้ยดอกถวยตัวหน่อยไม่ได้เฉย
เออหนอกับอันดิงเอามุนทุกวินด้วยจ้ะ ไอ้ชาติเวียมันได้ยังหนอ
เบ็ดเจ็บนะ
อย่าหาเถียงหมอนะ นี่ก็ อันนี้ก็ได้เฮยอันนี้ก็ได้เฮย
ดัจจานวันดู
อ่าอันนี้ตุจับจึงเจาะซื่อๆนะ
แต่หมด
พ่อแต่เป็นเงียบๆเลย รถทรายนี่ใจเลยการช่วยจับ ก็อาจจะไม่ค่อยพูดภาษาชาวบ้านครับพูดภาษา ท้องถิ่นครับ เดี๋ยวให้ทอทงเป็นคนถอดดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยช่วยยก เพราะทอทงเชี่ยวชาญในด้านนี้มากเลยครับ
อะไรนะ
หรือ
เออมีเหตุผล
หรือถอดนี่ทอทงเชี่ยวชาญครับ
ไม่เคยอย่างนั้นเรารนนักว่ะ
อินัว มูลจีเจดิ
เอาขายซื้อเราเย็นนี่เลย
นี่แหละได้ได้ได้ ได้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 ตังกินเบียร์กินเหล้าเย็นนี่แหละ ราวหนึ่งก็ได้อยู่หลายบาทอยู่เนี่ยแหละ แต่ถ้าขายของห้างนี่ไม่ไม่ถึงสิบห้าบาทหรอกเอา
รัดกัน
เองเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ รู้เรื่อง ของแท้กระเบื้องเตก
ไหนไหนจะไหนถอดไม่ออก
ออกแล้วพี่ออกแล้ว
ไหนไหน
พี่ใจเย็นมันออกแล้ว เดี๋ยวต้องเอามีดไปตัดยางออกครับ เพราะว่าแกะไม่ได้ผมมัดแน่นมากครับ ในมีดโอ้ย เห็นแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเอาไปคุยกับพี่ต้อม ของผมก็เป็นแบบนั้นแหละพี่เอ้ย เรียกขนมดอกเรียกขนมได้เฮ้ย
หลักนะ
เออดอกปลักนั่น ให้ถอดธงถอดปลั๊กแล้วก็ยกลงเลยครับ
บ้างนาวนะ
บีบหัวไปเลยนี่เคยกิบอันนี้นี่เจ๊
ไอ้บีบหัวมันอะ
เออบีบแล้วก็เตียง แฮมโยนใจเชิญ
ใช่
มือเอากันจ้ะ อู้ ไอ้ความโยนนี่หมกัดอย่างเสมออย่างเสมอ
ขายครับขายครับ
นี่ห้าโบเลย
จริงไหม
นี่นะ
เออก็
อู้ยท่าแต่ยังไง
อยู่ใจเลยพลุด หรือจอแต่แต่วันนี้
อันนี้กูไม่กัดนะ
นะครับ นาบอกไม่พอใจในสิ่งนี้ต้องถอดขายครับ
เฮ้ยเฮ้ย มือติดมือจัง
ปีนะ
เฮ้ยนี่นะ อันท่าแต่ระบบ
ลายเอ้ย
เฮ้ยผมจะได้ยังมึงอ่ะ นี่โนตาโนเลย เฮ้ย เฮ้ยนะ
เนี่ยเออ
น้ำเบอร์สิบสี่
กัดใจ
ยี่อันกัดโยโยกมิดกัดเดเนาะ
ความคิดคิดได้ไงเจ้า
ว่าอันดอกนอตใจไงกัน อืมโยก
เปิดก็ได้ไฟเสีย
เธอจะ เออ
เตือนด้านนอตใจไง
วินวินเลยเนาะ
นี่นะ
เออระบบเหรอ
จับจับข้างจับข้าง จับเอออันมันกัดขนม
หนักไหมวะ
หมดหรอวะ นี่หมดนะ เมื่ออันโยเสกัดตัวนี้ จับกันจับกันเฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้ว
ขายครับขายครับ หลีใจด้วยเอง เออ
ฮะ เออยุดคุยหน่อยติดบัตรนอกอัน ขายก็ขายแลกก็แลก ผมจะใส่ข้างล่างอีกอันเนาะมันจะที่
ใส่จบโชว์เลย เนี่ยใส่ข้างบนไม่โคอ่ะ
เนี่ยครับน้องนัทบอกว่า
นี่นี่นี่เนี่ยใส่เงี้ยพี่
มันโยกแรงครับ อย่างเอ้ย
ไม่ต้องขับเลย
ไม่ได้ไม่ได้เท่ไม่เท่
ไม่ต้องขับอะไรกัน
เออนั่นตรงนั้นแหละ
เออเนี่ยเนี่ยคืออยู่
มันต้องใส่อย่างนั้นแหละ
ว่าเท่ที่ไหนอ่ะ
แต่นี่ไฟหน้าไม่ต้องดูมันเลย
เดี๋ยวไปบอกเท่าแกใส่นี่แหละ
อืมไอ้เงี้ย
เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนครับดอมนาทีให้
เออ
ดอมนาทีให้จะพอได้
เปิดบ่ได้ไฟลุกเลยนะ
ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์
กดซับอีกครั้ง
ไปไปทาง
กดติดตามให้น้องนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งด้วยนะครับ
ทำไมอ่ะ
คน